วันนี้นะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องนะครับ บริจาคเลือดนะครับ บริจาคเลือด ถ้า เราจะบริจาคเลือดนะครับ ก็วันนี้ก็คือว่าก็ตั้งใจไปบริจาคเลือดนะครับ แต่ว่าบริจาคไม่ได้นะครับ เพราะว่า ระดับแอลกอฮอล์นะครับในเลือดนะครับ มีอยู่นะครับ ก็คือบริจาคไม่ได้ ก็คือว่าเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับ ก็คือว่าเราอ่ะกิน เครื่องดื่มนะครับที่มีแอลกอฮอล์ไปนะครับ ก็คือ กินไปแล้วแล้วเพื่อนก็ไลน์มาบอกว่านะครับ เพื่อน เพื่อนอีกทีหนึ่งที่เป็นคนรู้จักกันนะคือว่า มีความจำเป็นต้องใช้เลือดให้ไปช่วยกันบริจาคเลือดนะครับ เพื่อจะ ช่วยเพื่อนนะครับ ก็แต่ว่าเราอะกินไปแล้วไง เรากินเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ไปแล้ว แล้วเราเพื่อนทักมาที่หลังเราก็เลย เราก็คิดว่าไม่เป็นไรนะครับ แต่ทางการแพทย์นะครับ ถ้า ในเราจะบริจาคเลือดอ่ะก็คือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าเรากินเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ ก็คือบริจาคเลือดไม่ได้นะครับ คือว่า บางคนที่เป็นโรคอะครับ ก็คือว่า ถ้าเลือดมีแอลกอฮอล์อยู่นะครับ บางอย่างก็ไปทำร้ายเขานะครับ ไปทำร้ายเขา ไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เงี้ยก็คือว่า ก็ แชร์ประสบการณ์นะครับว่าถ้าเราจะบริจาคเลือดนะครับ เราต้อง งดแอลกอฮอล์นะครับ อย่างน้อยนะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ หลักๆเลยคือว่าพักผ่อนนะครับ อย่างน้อย แปด ชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่งั้นเขาเรียกว่าเลือดลอย เลือดลอยคือเป็นอะไรผมก็ไม่รู้แต่ว่าก็คือว่าเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อย่างน้อย แปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ บุหรี่นะครับ บุหรี่ พยาบาลนะครับที่ประจำจุดนะครับ ที่มีการบริจาคเลือดก็ เขาก็จะซักประวัตินะครับ ว่าคุณดูดบุหรี่มาหรือไม่ อ่า ดูดมาเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ เป็นแบบก่อนที่จะให้เลือดบริจาคเลือดนะครับ เป็นเวลานานเท่าไหร่นะครับ ก็คือว่ามันมีผลนะครับ ก็ เป็นประสบการณ์นะครับ ก็คือว่าจะแชร์ให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าถ้า จะบริจาคเลือดก็ต้อง ปฏิบัติตัวยังไงยังไงนะครับ พอกลับมานะครับ ก็ เวลาเราบริจาคเลือดเสร็จก็ พยาบาลนะครับ พยาบาลเขาก็จะให้มา อาหารนะครับ ที่ว่าบำรุงเกี่ยวกับการพักผ่อนหรือว่าให้เลือด อ่า ฟื้นฟูได้เร็วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ พูดคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือว่า หนึ่งนะครับ ห้าม ห้ามเลยเรื่อง เครื่องดื่มนะครับ แอลกอฮอล์นะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง สอง บุหรี่นะครับ บุหรี่นะครับ ก็งดไปเลยนะครับ สามนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ สี่นะครับ เรื่องอาหาร เรื่องอาหารก็คือว่าก่อนที่เราจะไปบริจาคเลือดนะครับ วันหนึ่งเราก็ทานอาหาร ที่มีประโยชน์พวกผักผลไม้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็พวกของทอดของมันก็ให้มันน้อยๆลงนะครับ ครับ สวัสดีครับ